ช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเรา จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสัจธรรม นำพาชีวิต ให้เข้าถึงความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล ปัจจุบันนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ชีวิตจึงต้องเวียนวน อยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ระทม เหมือนนาวาที่หลงทิศทางอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร แต่เมื่อได้ฟังพระสัทธรรม จึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต แล้วมุ่งแสวงหาสาระอันแท้จริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด คือพระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทว่า ยัสสะปาปังกตังกัมมัง กุสเลนะปิถียติ โสอิมังโลกังปภาเสติ อัปภามุตโตวจันทิมา บุคคลใดละบาปที่ตนทำไว้แล้วด้วยกุศล บุคคลนั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นแล้วจากเมฆหมอก ผู้ใด ได้ทำบาปกรรมเอาไว้ แล้วเกิดความละอายเห็นโทษเห็นภัยที่จะเกิดขึ้น จึงกลับมาทำความดี ละเว้นจากความชั่ว เลิกเบียดเบียนไม่อาฆาตพยาบาทใคร ตั้งใจรักษาศีล อบรมจิตใจให้ผ่องแผ้ว ทำใจให้ใสจนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัย ย่อมได้รับความสุขในปัจจุบันชาตินี้ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัย ซึ่งทำให้จิตใจสว่างไสว ขจัดความมัวหมองในชีวิต ไม่ว่าจะเกิดเคราะห์กรรมอะไรก็ตามใจของผู้นั้น ก็ยังมีความสุขอยู่เหนือความทุกข์ทั้งมวล เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่พ้นจากเมฆหมอกแล้ว ทำให้อากาศสว่างไสว ดังเรื่องของนางทาสีคนหนึ่ง ที่ได้ทำกรรมเอาไว้ในกาลก่อน นางได้เป็นคนรับใช้ของพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง ต่อมาพราหมณ์ได้รับลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้าน ลูกสะใภ้เป็นคนมีนิสัยมักโกรธ ตอนมาอยู่ในบ้านใหม่ๆก็ยังดีอยู่ แต่พออยู่ไปนานวันเข้าก็เริ่มแสดงนิสัย มักโกรธออกมา โดยชอบทุบตีด่าว่าคนรับใช้อยู่เสมอ ในบรรดาคนรับใช้ทั้งหมด นางจะกลั่นแกล้งคนรับใช้ที่ชื่อ รัชชุมาลามากที่สุด เหมือนกับเคยผูกอาฆาตกันมาแต่ชาติปางก่อน ลูกสะใภ้มักจะแสดงความโกรธกับคนรับใช้อย่างไม่มีเหตุผล วันหนึ่ง ลูกสะใภ้ นึกโกรธนางรัชชุมาลาขึ้นมา จึงจิกผมและก็ลากมาตบตีอย่างเต็มกำลัง ไม่พอ ยังเอาไม้เอาก้อนอิฐก้อนดิน ขว้างปานางอย่างไม่ปราณี กลั่นแกล้งทรมานจนหนำใจ พอเหนื่อยแล้วก็ปล่อยไป ถ้ามีแรงก็กลับมาลงโทษอีก นางรัชชุมาลาได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก จึงนึกน้อยใจในโชควาสนาของตน ที่ต้องมาเกิดเป็นคนรับใช้ให้เขารังแกข่มเหง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงจะหลุดพ้น จากเงื้อมือของนายใจร้าย เพราะคำคาดโทษยังดังแว่วอยู่ในใจ ว่าเดี๋ยวจะต้องกลับไปรับโทษอีก นางจึงคิดว่า เวลานายลงโทษก็จะจิกผมแล้วทุบตี ดังนั้นควรที่เราจะโกนผมเสีย นางยังไปที่ศาลาอาบน้ำโกนผมเสียเกลี้ยงเกลา เมื่อนายสาวเห็นเข้าก็ยิ่งเกิด ความโกรธมากขึ้นไปอีก ได้สั่งให้คนเอาเชือกมารัดศีรษะ และจับปลายเชือกฉุดมาตบตี เสร็จแล้วก็บังคับไม่ให้แก้เชือกนั้นออก ปล่อยให้รัดศีรษะแน่นอยู่อย่างนั้น เมื่อนายสาวเกิดความโกรธขึ้นมาครั้งใด ก็จะจับปลายเชือกฉุดกระชากมาตบตี นางจึงได้ชื่อว่ารัชชุมาลา แปลว่าผู้มีเชือกเป็นพวงมาลัย ต่อมาวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูหมู่สัตว์ในเวลาใกล้รุ่ง ได้เห็นอุปนิสัยของนางรัชชุมาลาว่าจะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระองค์จึงเสด็จไปโปรด ได้ประทับนั่งที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วทรงเปล่งฉับพรรณรังสีสว่างไสวอยู่ทั่วบริเวณ นางรัชชุมาลาซึ่งได้รับความชอกช้ำ จากการเบียดเบียนของนายสาวอยู่ทุกๆวัน จึงคิดว่า จะมีประโยชน์อะไรกับการมีชีวิตอยู่ให้เขาทุบตี สู้ไปตายเสียดีกว่า ชาตินี้จะได้หมดกรรมเสียที นางจึงถือเอาหม้อน้ำลงจากเรือน ทำเหมือนจะไปตักน้ำ พอไปในระหว่างทางก็ผูกเชือกเข้ากับกิ่งไม้ คิดว่าจะแขวนคอตาย สักครู่นางก็เหลือบไปเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ใกล้ๆพอเห็นพระรูปโฉมอันงดงามของพระองค์ที่ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นางจึงเกิดความปีติ และเกิดความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธองค์ มีความปรารถนาจะฟังธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้วาระจิตของนาง จึงตรัสเรียกนางมา และได้แสดงธรรมอันไพเราะประดุจเสียงของท้าวมหาพรหม ทำให้นางได้ดื่มด่ำในรสพระธรรม พอจบพระธรรมเทศนา นางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ผู้มีความมั่นคงในพระรัตนตรัย ไม่อาจที่ใครๆจะทำร้ายได้ เมื่อนางกลับถึงบ้าน พราหมณ์เห็นนางมีใบหน้าผิวพรรณวรรณะผ่องใส เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จึงได้ถามนางว่าไปทำอะไรมา นางก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาให้พราหมณ์ฟัง พราหมณ์ก็เกิดความยินดีอนุโมทนา จึงเรียกลูกสะใภ้มา และกำชับว่า ต่อไปนี้ อย่าได้ทำร้ายนางรัชชุมาลาอีก มิฉะนั้นจะมีโทษ และให้ปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี แล้วพราหมณ์ก็รีบไปเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลอาราธนาให้พระองค์เสด็จไปยังบ้านของตนในเช้าวันนั้น เพื่อรับบิณฑบาต พราหมณ์ได้ถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์ เมื่อเสร็จภัตกิจ พระองค์ทรงอนุโมทนา และได้ตรัสเล่า บุพกรรมของนางรัชุมาลากับลูกสะใภ้ของพราหมณ์ว่า เมื่อครั้งสมัยพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกสะใภ้ได้เกิดเป็นคนรับใช้ ส่วนนางรัชุมาลาได้เกิดเป็นนาย และได้รังแกคนรับใช้ อย่างไร้ความเมตตาปราณี จนคนรับใช้ ได้รับความเจ็บปวด และเหนื่อยหน่ายต่อการกระทำนั้น จึงได้เร่ง ทำบุญกุศลมากมายแด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วตั้งความปรารถนาว่า ในอนาคตกาล ขอให้ได้เกิดมาเป็นนายบ้าง ด้วยผลบุญนั้น นางจึงได้เกิดเป็นลูกสะใภ้ และได้เป็นนายของนางรัชชุมาลา แต่เวรกรรมก็ยังทำให้มาเบียดเบียนกันอีก เพราะได้ผูกอาฆาตไว้ แล้วพระองค์ก็ทรงให้ทั้งสองเลิกจองเวรกัน และแสดงพระธรรมเทศนา โดยสมควรแก่มหาชน ทุกคนต่างก็มีใจผ่องแผ้ว ร่าเริงอาถรรพ์ในธรรม ได้เข้าถึงไตรสรณาคม พากันประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ส่วนพราหมณ์เมื่อนึกถึงบุญคุณของนางรัชชุมาลา ที่เป็นเหตุให้ตนได้ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย จึงตอบแทนบุญคุณนาง โดยการแต่งตั้ง ให้เป็นธิดาคนโปรด และได้ให้การอุปการะ ให้นางได้รับความสุขไปจนตลอดชีวิต ส่วนลูกสะใภ้ ก็เกิดความเมตตาในตัวนางรัชชุมาลา และเลิกจองเวรกันตั้งแต่นั้นมา เพราะฉะนั้น เวรกรรมอย่าไปก่อกันนะจ๊ะ มีแต่จะให้โทษทั้งสองฝ่าย เราควรให้อภัยกัน ให้ความรักความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน แล้วเราก็จะได้รับความสุข อย่าได้ไปประมาทพลาดพลั้ง ทำบาปกรรมเข้า เพราะไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องมาชดใช้กรรมบางอย่างพลาดนิดเดียว แต่ให้ผลเดือดร้อนไปนับภพนับชาติไปถ้วน ไม่มีใครหนีบาปกรรมพ้น ใครทำกรรมใดไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ดังนั้นบางครั้งที่เราเจออุปสรรค อย่าไปท้อแท้ หรือน้อยเนื้อต่ำใจ บางทีถูกเขากลั่นแกล้งหรือขัดขวางในการทำความดี ก็อย่าได้หวั่นไหว ให้รีบทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าอุปสรรคในชีวิตจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน อย่าไปคิดสั้นเพื่อหนีความทุกข์ มันไม่พ้นหรอก เพราะหนทางพ้นทุกข์มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือต้องเอาใจหยุดไปที่กลางกาย หยุดเข้าไปในกลางธรรมกาย เพราะฉะนั้น ถ้าอยากพ้นทุกข์ พ้นจากเวรกรรมทั้งหลาย ให้เอาใจหยุดนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ แล้วจะสมหวัง ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์